วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องเมื่อคืนนี้เรียกว่าเข้มข้นมาตลอดจนเมื่อคืนนี้เนี่ยกันคลายด้วยความเข้มข้นและลงท้ายทำให้คนดูทุกคนได้เห็นสายรุ้งจนได้นะครับละครสายรุ้งเมื่อคืนพี่คิว
ครับ โอ้ย เอ้ย ใช่ในที่สุดพี่ป้องของฉัน
<laughs> คือสำหรับผมเนี่ยต้องยอมรับว่ารอฉากนี้มานานมากฉากที่เขาทั้งคู่ได้เห็นสายรุ้งทำให้คนดูเองก็เห็นสายรุ้งจากทั้งคู่เช่นเดียวกันเพราะว่าคุณนั่นแหละคือสายรุ้งของผม
อืม ใช่ มันกลายเป็นสายรุ้งในตอนอวสานจริงๆครับเพราะว่าชีวิตของทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นเมทินีหรือว่าพี่ภาค
อืม อืม
โอ้โหดราม่ามาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยอะนะฮะแม้กระทั่งตอนก่อนอวสานแม่ก็ยังบังคับให้เลิกกันอีกนะฮะสายรุ้งเลยมาเกิดตอนอวสานคนดูก็ลุ้นแทบตายครับว่าจะมีโมเมนต์นี้ไหมแล้วมันก็มีเกิดขึ้นจริงๆทำให้เราทุกคนเนี่ยฟินไปตามๆกันล่ะคุณ
ครับ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่กว่าจะคลายปมได้หลายคนเองก็จะมีทั้งคาดเดาถูกแล้วก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะฮะก็คือปมความจริงที่ถูกผูกไว้แน่นมากว่าใครกันแน่
ฉันจะอยู่ไหนก็ช่างเถอะ ท่านปริษา
ที่ฆ่าครอบครัวของภาคภาคเองก็ไม่รู้เมทินีก็ไม่รู้จริงๆคนดูก็แทบจะคาดไม่ถึงฮะนี่คนนี้เลยฮะ
โอ้เราคาดไม่ถึงอะ นี่คือบอสใหญ่
บอสใหญ่ last boss เลยลูแป้งหรือว่าที่คุณภาคเรียกว่า
โอ้โห
daddy แล้วนี่ก็สมรู้ร่วมคิดตั้งแต่แรก
ใช่ดูแลพี่ภาคมาตลอดอยู่ใกล้ชิด
โอ้โห คุณผู้ชมคือต้องยอมรับว่าแม้พี่ดูสัญญาหรือว่า
โอ้โห
daddy เนี่ยจะมีเหตุผลของเขานะแต่เราก็ทำใจยอมรับไม่ได้แล้วสุดท้ายฮะเขาบอกเขาเหนื่อยมากแล้ว <laughs> แล้วนี่จังหวะนี้หลายคนแบบ ยอมรับว่าพี่ดูเนี่ยเล่นได้อินกับตัวละครแล้วก็มีความเท่ในกระทั่งวินาทีสุดท้ายที่กางแขนและโดนยิงโดย
ใช่ครับ
sniper ของตัวเองแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
อืม
หลายคนยื่นชมเลยว่านี่คือสุดยอดบทบาทของนักแสดงของพี่ดูสัญญาอย่างแท้จริงพี่ดูเองก็ทราบเรื่องนี้พี่ดูว่ายังไงลองฟังดูครับ
ก็ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามชมละครเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ท่านกรุณาเปิดดูเนี่ยหรือชมทางสื่อใดก็ตามแต่มันจะเป็นอานิสงส์มาถึงผู้แสดงหน้าใหม่ของผม หน้าใหม่ในแง่ว่าไม่ได้เล่นมานานนะถ้าไหนเล่นไม่ดีก็ขอโทษด้วย ก็จะพยายามทำให้มันดีด้วยการพยายามทำความเข้าใจกับบทร่วมกับผู้กำกับและทีมงานก็จะทำให้มันดีกว่าเดิม
ผู้ชมเอาจริงนะขอโทษนะครับผมไม่ค่อยเห็นพี่ดูเล่นเลวอ่ะแต่เวลาพี่ดูเล่นเลวแล้วโอเคนะครับ
คือเวลาพี่ดูเล่นเลวเลวดีจังเลย
เออใช่ฝากผู้จัดด้วยแล้วกันนะครับพี่ดูเยี่ยมเลยครับ